สวัสดีครับผมปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆมารับชมงานขุดโคกหนองนาโมเดล พื้นที่ห้าไร่นะครับผม หน้างานตรงนี้อยู่ที่ ตำบลป่าโมง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับกับพื้นที่ห้าไร่นะครับ หน้างานตรงนี้นะครับมีรายการขุดบ่อน้ำโมเดลสองลูกนะครับแล้วก็หลุมขนมครก คลองไส้ไก่นะครับ เราจะขุดในส่วนของมวลดินที่เราขุดทั้งหมดเนี่ยนะครับ ขึ้นมาทำเป็นพื้นที่โคกนะครับยกระดับพื้นที่สูงขึ้นโดยประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เจ้าของที่โฟกัสในเรื่องของการปลูกผักสวนครัวปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ เก็บน้ำไว้ใช้นะครับ ในส่วนของพื้นที่นาข้าวเขาก็จะแบ่งอีกล็อกหนึ่งนะครับ เจ้าของที่มีนาประมาณแปดไร่นะครับแบ่งฝั่งนู้นจะทำเป็นนาข้าวส่วนฝั่งนี้ก็จะทำเป็น ไร่นาส่วนผสมหรือเขาเรียกกันว่าโคกหนองนาโมเดลนะครับ ในส่วนของพื้นที่ข้างหน้านะครับที่พี่ๆเห็นนะครับก็จะ เป็นบ่อน้ำรูปทรงฟรีฟอร์มนะครับ จะขุดเป็นคดเป็นเคี้ยวนะครับมีชั้นมี berm มีตะพักนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าตะพัก เรียกว่า berm นะครับภาษาไทยก็เรียกตะพักนั่นเองนะครับ มีชานอยู่ที่หนึ่ง สองนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นคันคูดินนะครับที่เรายกระดับพื้นที่ขึ้นมาให้สูงขึ้นนะครับเพื่อจะเป็นพื้นที่ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ หรือว่าโรงเรือนก็ได้นะครับ นี่นะครับ ข้อดีของตะพักก็คือการช่วยลดในเรื่องของการพังทลายของบ่อนะครับ เพื่อจะเป็นพื้นที่ slope ลงมานะครับ ถ้าเราขุดชันนะครับ ดินก็จะพังมากลบได้นะครับ แต่ตอนนี้เราขุดเป็นชั้นเป็นเบิร์มนะครับ องศาของการขุดตรงนี้นะครับ องศาที่ประมาณ สามสิบ องศานะครับ เพราะว่าดินโซนนี้จะเป็นดินทรายอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร ลงมาก็จะเป็นดินลูกรังนะครับ แล้วก็ลงมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ประมาณ สี่ เมตรกว่าๆกับ ห้า เมตร ก็จะเป็น ชั้นดินหินนะครับ หินดินดานนะครับ ชั้นดินหินดานนะครับ รถขุดไม่สามารถที่จะขุดเจาะลงไปได้นะครับ เพราะว่าเป็นชั้นดินที่แข็งมากๆเลยนะครับ ภูมิพื้นที่โซนเดชอุดมนะครับ บุญทลิก นาสวง หรือว่าทุ่งศรีอุดมนะครับ ศรีอุดม แล้วก็ศรีเมืองใหม่ หรือว่าพิบูลมังสาหาร โซนนี้จะเป็นชั้นดินหินดานซะส่วนใหญ่เลยนะครับ รถขุดก็สามารถที่จะขุดได้ประมาณสัก สี่ห้า เมตรนะครับ ก็จะขุดได้ไม่ลึกมากนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับภูมิพื้นที่นะครับ แต่ละภูมิพื้นที่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ในส่วนของพื้นที่ดินตรงนี้จะเป็นดินทราย เราก็ต้อง slope ให้มากที่สุดนะครับ เพื่อจะลดการพังทลายของดินนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็จะขุดขึ้นมาทำคันล้อมนะครับ ตรงนี้มีความกว้างอยู่ที่ ห้า เมตรนะครับ เราสามารถที่จะสัญจรเข้ามาได้นะครับ สามารถที่จะยกโรงเรือนได้นะครับ ปลูกผักสวนครัว ปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โคกนะครับ นี่นะครับ พื้นที่โคก โคกแล้วก็คลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่เนี่ย เราจะขุดมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่ เมตรนะครับ ลึก สอง เมตร เพื่อจะนำดินในส่วนของการขุดคลองไส้ไก่ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาทำเป็นคันล้อมที่นะครับ เพื่อจะเป็นพื้นที่สัญจรหรือว่าปลูกป่ารอบพื้นที่ได้นะครับ คลองไส้ไก่เราก็จะขุดคดเคี้ยวนะครับ นี่นะครับ คลองไส้ไก่ใหญ่ก็สามารถที่จะขุดดินพับขึ้นทำโคกได้เยอะนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงปลาตรงนี้ได้นะครับ เก็บน้ำได้เยอะด้วยนะครับ เราสามารถที่จะใช้เครื่องนะครับ ดูดน้ำจากตรงนี้รดผักสวนครัวเราได้นะครับ อีสานนิยมมากเลยนะครับ ต้องขุดคลองให้ใหญ่ ถ้าถ้าเล็กเกินไปก็จะตื้นเขินเร็วนะครับ ครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่โคกนะครับ พื้นที่โคกตรงนี้ยกระดับพื้นที่ขึ้นมาโดยประมาณสักหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ ประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆนะครับ เราใช้วิธีการขุดสลับหน้าดินเอาดินโพนไว้ข้างบนนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับจะมีดินโพนนะครับ แต่ดั้งแต่เดิมจะอยู่ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ โพนใหญ่ๆเลยนะครับ เราก็จะขุดโพนตรงนี้นะครับ พับมาไว้ข้างบนคืนนะครับ ดินโพนเนี่ยเป็นดินที่ดีมากๆเลยนะครับ เป็นดินที่มีแร่ธาตุนะครับ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับ เวลาเราปลูกอะไรก็สวยนะ ดินโพนนะครับ เป็นดินที่ดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เอาเอาไว้ข้างบนนะครับ สังเกตเลยว่าดินโพนเนี่ยจะเป็นก้อนๆนะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นก้อนๆนะครับ ในส่วนของพื้นที่ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำลูกข้างหลังนะครับ ประมาณหนึ่งงานกว่าๆนะครับ หนึ่งงานกว่าๆเลยนะครับ พามาชม มีความลึกอยู่ที่ประมาณห้าเมตรนะครับ นี่นะครับ ขุดเจอหินเหมือนกันนะครับ เราพยายามที่จะเจาะสะดือเต็มที่แล้วนะครับ จน รถขุดของเราเนี่ย สึกหรอไปเยอะเลยนะครับ เกี่ยวกับฟันนะครับ ฟันรัดขุด การขุดหินเนี่ยต้องต้องใช้ความสามารถสูงมากนะครับ ขุดเต็มที่แล้วนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ บ่อน้ำโมเดลทรง freeform นะครับ เราก็ใช้วิธีการ slope หลังปุ้งกีนะครับ กดดินให้แน่นนะครับ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะไม่มีเส้นตรงนะครับ จะขุดคดเคี้ยวนะครับ freeform ไปตามภูมิพื้นที่นะครับ เพราะธรรมชาติเนี่ยจะไม่มีเส้นตรงนะครับ เนี่ยนะครับ บ่อน้ำโมเดลนะครับ ทรง freeform พื้นที่ประมาณหนึ่งงานนะครับ ก็จะคล้ายๆรูปหัวใจนะครับ ก็จะมีคดเคี้ยวไปเงี้ยนะครับ นี่นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่ลึกที่สุดเลยนะครับ เจาะเต็มที่แล้วนะครับ ที่จริงเราจะเจาะเป็นสะดือน้ำธนาคารน้ำให้นะครับ แต่เจาะลงไปไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าเป็นชั้นดินหินนะครับ บางพื้นที่ขุดไปเจอน้ำ บางพื้นที่ขุดไปไม่เจอน้ำนะครับ บางพื้นที่ขุดไปเจอหินนะครับ บางพื้นที่ขุดลึกได้ แต่ไม่เจอหินก็มีนะครับ ทั้งนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ แต่ละพื้นที่จะแตกต่างกันนะครับ นี่นะครับ อ่ะ อีกมุมหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลูกชายของเจ้าของที่นะครับ มาห่มดินนะครับ นี่นำฟางมาห่มดินกันแล้วนะครับ ขุดเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับ เมื่อวานนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นคลองไส้ไก่ อาจจะดูใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อจะนำดินในส่วนของดินตรงนี้ทำคันล้อมนะครับ โดยการไม่ต้องทอยดินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่ออนุบาลปลานะครับ ความลึกประมาณสามเมตรนะครับ นี่นะครับ เป็นบ่อหลุมขนมครกขนาดเล็กๆนะครับ ขุดมูลดินตรงนี้นะครับ ทำโคกตรงนั้นนะครับ เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นทางทิศ ทิศเหนือนะครับ นี่นะครับ ขุดดินพับทำโคกนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมโคกหนองนาโมเดลอยู่ที่อำเภอเดชอุดมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อยู่ที่ตำบลป่าป่าโมงนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเข้ามาชมก็สามารถที่จะ เข้ามารับชมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุด ใต้คอมเมนต์ไว้นะครับ ก็มาดูเป็นแนวทางได้นะครับ กับพื้นที่โคกหนองนาประมาณห้าไร่นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอขอขอบคุณนะครับเจ้าของที่นะครับที่ใช้บริการงานขุด พร้อมออกแบบพื้นโคกหนองนาโมเดลนะครับกับทีมงานของเรานะครับ ให้ที่พักอาศัยแล้วก็ดูแลอย่างดีเลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมี คิว อาร์ Code ไลน์นะครับ สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง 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 หก สาม นะครับ อ่ะเสียงเริ่มแหบแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวแล้วนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ